สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Tomuto แล้วครับผม ที ซี Will Play ตอนนี้ขอเปลี่ยนนะครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันมากมายเลยนะว่า เฮ้ย เรียกพี่ว่าอะไรดีนะ พี่ทีหรือเปล่า หรือพี่เป็นพี่วิลเพลย์หลายคนเรียกผิดมากนะครับ แล้วก็เพื่อให้จำได้ง่ายขึ้นนะ จาก ที ซี Will Play แล้วขอเปลี่ยนเป็น Tomuto แล้วกันนะครับ เรียกง่ายดีเนอะ และเดี๋ยวก็จะมีเกมอะไรมาเล่นต่อให้ได้ชมกันอีก รอชมได้เลยนะ นับจากนี้ไปเนอะ ก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอชมโปเกมอนหรือว่า Monster Hunter Rise Sunbreak ของ Nintendo Switch แล้วก็รอชมได้เลยนะ ตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวคือรอ Capture Card นะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้รับชมกันอีกมากเกมโทรศัพท์มือถืออะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวได้อัพลงต่อจากนี้แน่นอน ยังไงก็ขอฝากในชื่อของ Tomuto ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ